สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ
แค่นี้ก็เราจะตาย
พี่ปอม นี่ค่ะ
ไม่เห็น หน้าบอก
เช้าเช้าเนาะเราก็มาอุ๊ยวันนี้มีไก่ย่างนะคะทุกคน
ไก่ย่างนะครับทุกคน
เนาะแล้วก็นี่ค่ะกินไอติมแต่เช้าจะได้
สดชื่น
สดชื่นเนาะ
สดชื่นรื่นอุราแต่ว่าตอนนี้แดดกำลังลง
สดชื่นสดใสเนาะ
เขียนไปที่ไปตอนวันนี้กี่กิโลนะไม่ไกลด้วยเขาว่า
ร้อยกว่าโล
โอ้ไม่หรอ ให้บอกว่าห้าโล
<laughs> อะไรมาห้าโลอะไร
ให้บอกว่าห้าโล
ไก่ตายห่า
เราต้องกินข้าวก่อนแล้วก็นอนยาวๆเลยเพราะว่าร้อยโลก็
ฮะ
ไก่
ทำไมเธอข้ามขั้นอ่ะ
เมื่อวาน อะไร
เขาอาบน้ำล้างหน้าแล้วก็กินข้าวแล้วก็นอนทำไมเธอเรากินข้าวแล้วนอนเลยว่างั้น
ไม่ไม่เราจะไม่อาบ เราไม่เราจะไม่อาบน้ำล้างหน้าเด็ก
เธอไม่คิดจะพูดถึงเรื่องอาบน้ำหน่อยเหรอ
หรือว่าเราจะไม่อาบน้ำนี่เขาให้อาบไหมหรือบ้านหลังเนี่ย
<laughs> เอาดึงออกอะไร
ให้พี่ส้มปอ
ฮะ
บ้านหลังเขาให้อาบไหม
อาบได้เห็นเขาอาบกันอยู่นะอืม
เราไปอาบเนาะ นั่งกินข้าวตรงนั้นแหละ
สิบบาทเอง
อืม
จะซื้ออันนี้สักหน่อยก่อน
อืม ทุกคนค่ะ มันสดชื่นมาก
อืม
อืม
ตอนเช้าเช้า
อืมอันนี้เขาย่างสดๆเลยอ่ะ
มีตับไหมล่ะ
เขาบอกแกเนี่ยก็
แล้วตั้งนานยังไม่ซื้ออีกเหรอ
ยังดูอยู่ไม่จะเอาอะไรอันนี้คืออะไรนี่
แดดมา
โอ้ยแม่ YouTube <laughs> ไปเลยสิติด ชมพู่
นี่นะคะตามติดชีวิตน้องโลโก้เนาะ
ใช่ไหมคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี น้องโลโก้มากๆนะคะที่เข้ามาติดตามช่องส้มป๊อก
ก็สองอัน
เยอะบอก
เยอะมาก
วายุเอฟซีไปติดตามช่องเจ้าเบิร์ดช่องข่อยว่ามีคนบ่คิด
คือว่าไม่ได้
คือแบบว่าขอบคุณพี่ส้มป๊อกที่ถ่ายน้องโลโก้แบบเยอะมาก
กะย้อนส่องข่อยบ่มีคนเบิ่งคลิปพี่น้องไป
ก็นึกว่ายี่
<laughs>
พุ่นเบิร์ดมาพี่เด้อบัดนี้
นี่เดี๋ยวคือแถมมาเขียนจักสองหน่วยนะ
ใช่ไหมว่า ผู้ติดตามช่องพี่อ่ะ
สิบบาทไหมคะ
อะไร
สามหมื่นจะสี่หมื่นแล้วอะ
อะไร
ว่าผู้ติดตามช่องพี่สามหมื่นจะสี่หมื่นแล้ว
แดงกว่านี้ก็
และ คน เอฟ ซี โลโก้ก็น่าจะประมาณสามหมื่นเก้าเก้าพันกว่า เอฟ ซี ได้ประมาณสอง เอฟ ซี พี่ประมาณสามคน
แต่ว่า เอฟ ซี โลโก้ตอนเนี้ยคนติดตามลดไม่เพิ่ม
<laughs> มาลดได้หรอ
<laughs> งงมาก เขาก็จะซื้อนี่แหละพี่น้อง อ่าพี่สมปองก็เล่าเรื่อง
อืม
เล่าเรื่อง สักสองใหม่
ละมาบาดนี้
<laughs> เออ เป็นใช่งามผู้รูปล้อนะเอานี่นะครับแล้วก็ขอห่อหนึ่ง
เห็นชายงามเหลืองอาราม
อ๋อ
อืม อืม
ติดลิขสิทธิ์ได้นี่
<laughs> เดี๋ยวเคี้ยวไอติมเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่งลืมไปมันเสียวฟัน
ติดลิขสิทธิ์ได้นี่คาเทศ
พระเทศติดลิขสิทธิ์ เขาซิงเกิลไหนอะ
ไม่เขาอยู่ข้างนึงเพื่อนอยู่ข้างนึงเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
เห็นไหมแบบเมื่อกี้พอดี
เออพอดีเลยอ่ะ
อืม
เนี่ย สี่สิบบาท
น่าข้าวเดียวเหรอ
นี่ไงห่อหนึ่ง
อืม
ไปย่างไปทางผลห้องบัน
อืมเสียวฟัน
เอาพี่น้องนี่บรรยากาศยามมื้อเช้า
เอาตรงนู้นเขาก็มีของขายอ่ะ
เออร้านนั่นแหละไปกินไหมล่ะ
ร้านไหน อ๋อ
ยังไม่ชินอีกเหรอ
<laughs>
ไม่อยากจะพูด ไม่อยากจะบอกเลยพี่น้อง
อืม
แต่กับบอกนะ
<laughs>
ไม่เป็นไร
เราจะไปไหนเนี่ย
เดินทางต่อนี่ไงเราก็วนไปตรงข้างหลังนี่ไง
อืม
พี่น้องนี่บรรยากาศยามมื้อเช้าครับผมเดินทางต่อหนึ่งร้อยกิโลนะครับโลโก้สองบนลำพูน
ใช่ไหม
Official ครับกดไลค์กดแชร์มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ฉันก็พูดไป ฉันก็พูดไปว่าร้อยกิโล
รับ กี่กิโล
ไม่รู้ ก็ร้อยแหละ
ห้ากิโลเขาบอก
จะมาห้าอะไรอุบล
อ๋อเหรอ อันนี้เราอยู่ศรีสะเกษเนาะอุบล แสงตะเวนจ้าน้องยืนตากแดดน้ำตาไหลหยด
ไหน แสงสุริยาจวนลาเลียมโลก
เอาแสงอีกมันจะมีเพลงที่เป็นแสงอีกแสงอะไร
ฮะ
แสงจันทร์ส่องเรืองรองนภาลัยเอาแสงเอียงอีก
อืม แสงอยู่สายแสงอ้าวโทรอ๋อนั่นเสียงเหรอ
เสียงเสียง กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณกำลังใจพ่อกับกินต่อไปแม่
อืม
นี่ดับเบิลใจงามมีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋า
อันนี้จะเดินไปซื้อติมใช่ไหมหรืออะไร
ขอบคุณจ้ะขอบคุณกำลังใจฮะ อืมไปเอาไปหาอาบน้ำล้างหน้า
อืม
ก็เขากินไอติม
อ๋อนี่อร่อยสิบบาทเอง
มันยึดต้องกินแล้วก็อยาก
มันสดชื่นอ่ะ
ละ นุ่มยาโสน้องมองสองรัก
เนี่ย เริ่มแคะมาอะไรแล้วเหรอ
โอ้ยอย่าอย่าลายชี้เพื่อจะรู้ว่า
<laughs> ทุกคนก็จะได้รู้ไงว่า
ได้แก็บ
โลโก้เริ่มอ่าเข้าเนื้อแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเริ่มแกะอะไรเริ่มแกะอะไรใช้แล้วนะครับ
อ๋อพี่ชายอะไรนะ ยู เอส เอ อยู่ไหนคะ
พี่อายุเอช่วยด้วยครับ
<laughs> ช่วยด้วยค่ะโลโก้เริ่มแกะมาลายใช้แล้วค่ะ
ไม่หนุ่มนึกนึกขำตัวเอง
อืม
เออมันก็แปลกนะ
อืม
ต้องแกะอะไรใช้เลย
อืม
เพิ่งได้เมื่อคืนนี้นะ
<laughs>
ไม่พี่ส้มตลกเนาะ
พี่เลี้ยงไหมล่ะสิบบาท
ไม่เป็นไร
จะได้ไม่ต้องแกะแบงค์ร้อยนี้ น้องเก็บไว้ห้อยคืนนี้
มันแกะสามใบแล้ว
<laughs> เอาเหรอ
มีห้าใบ
นึกว่านึกว่าเพิ่งแกะใบแรก
มันเหลือเหลือสองใบเนี่ย
นึกว่าเพิ่งแกะใบแรก
ได้พ่อ อย่างแซ่บๆเฮ้
ไปอีกแท่งได้ไหมวะ
อันไหนที่อร่อยเราอยากกินแบบเปรี้ยวๆเออสิบบาทเองเนาะ
นี่สดชื่นมากเลย ใช่ไง
เนี่ย สิบบาท
เออ
กรุงเทพยี่สิบบาทซื้ออยู่นี่นะสันบ่ไปซื้ออยู่กรุงเทพ
หืมยี่สิบบาทอะไรพ่อ วันนั้นเราไปร้องที่กรุงเทพ
โอ้ก็จะไปซื้อไก่พวกกับสี่สิบบาทบ่ไปแล้วเนาะซื้ออยู่กรุงเทพพูดด้วยสี่สิบบาท
<laughs>
อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ สี่สิบอันนี้สี่สี่สิบอันนี้
อ๋อ
หนูซื้อที่กรุงเทพสามสิบพ่อ อันเนี้ย อันนี้หกสิบห้า
ไปไปซื้อกรุงเทพ
คือขายแบบว่า
เอาอันนี้พ่อนี่
เขาขายแพงเนาะเขาขายแบบ
โอ้พ่อแพงจริงแต่เขา
เอาอีกไหม
เขาเขาเอากระดาษมาแปะติดราคานะ
เอาอีกไหมจะเลี้ยง เลี้ยงอันนึงเอาอีกไหม
จริงเหรอ
เออ
เอาสิ
เอาไหนก็
เอาอันเดิมอะค่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่ มันสดชื่นมากเลย มันเหมือนแบบ feel เหมือนปีโป้น่ะ
คือมันมันกินแบบ
สรุปกินไอติมอิ่มข้าวซื้อมาไม่ได้กิน ขอบคุณน้องโลโก้นะคะสำหรับไอติมแท่งนี้นะคะ ขอให้น้องโลโก้นะคะ เลี้ยงอีกสักแท่งหนึ่งค่ะ
ไม่ ขอ
เอาไม่ใช่
<laughs> ขอให้น้องโลโก้ไม่ได้แกะอะไรต่อไป เขาเขาก็จะว่ามักง่าย
<laughs> ไม่ฉันไม่ได้ถ่ายเขาไม่รู้หรอก
<laughs>
พอดีน้องโลโก้เห็นขยะหล่นก็เลยช่วยเก็บนะคะ
โอเค เอาตัวรอด
ขอบคุณครับเราที่
ปลอม
ขอบคุณครับโอ้มันมันพ่อ
อืม
ให้เขาเมาเจ้าเบิร์ดได้ให้เจ้าไม่ได้ขาย
อืม
ให้เขาเมาเบิร์ดมัน
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไหนดูมาลัยนะคะ
ใจคือไม่ได้ขาย
ตอนนี้มาลัยเหลือสองแบงค์แล้วนะคะทุกคน
โอ้ทำไมมันสั้นจัง
<laughs> เดี๋ยวเมื่อเมื่อคืนห้อยยาวอยู่เลยใช่ไหม
เมื่อคืน เมื่อคืนห้าใบ
ห้าใบ
ตอนนี้เหลือสอง
สองใบ
เหนื่อยเนาะจ่ายค่า
แล้วมาบาทนี้
จ่ายค่ากิบล็อก ตาหลับไปแล้ว
อย่าว่าแต่โลโก้เลยพี่ก็แกะทุกวัน
เศร้าโศกโศกา
ไม่ ไม่ประเด็นคือ ถามหาว่า
น้ำตา ตก
มีใครจะแลกมาลัยบ้าง ไม่ใช่ว่าอยากฝากเงินหรืออะไรนะกลัวมันหมด <laughs> ก็เลยแบบเออมาแลกเถอะ
เหมือนภูเขาใน
อืม
อก
อืม
พ่อ พ่อพ่อขำ ไม่แปลว่าเพี้ยน
เออ
ณตอนนี้
ไม่ได้หมายถึงเสียงเพี้ยนนะหมายถึงคนนะ
โคดบ้า มันหนักหน่วงหลายเด
เออ สักพักแล้วสะดุดไอติมไอติมหลุดไม่ได้กิน
ดวงเกิดี มันแข็งไงต้องปล่อยมันละลายก่อน
เอาเขาต้องกินแข็งๆอย่างนี้สิ ถ้ามันละลายมันจะแบบ ไม่อร่อยนะ
ปีหน้าเราจะรำเรื่องครูรูนางอ้วนฮะ
ปีหน้าเธอยังอยู่อีกเหรอ
ไม่
เหรอ
มองร่วม
หยอกนะคะทุกคนหยอก
เขาจะรำเขาจะรำเรื่องครูนางอ้วนเพราะว่า
ทำไม
ถึงจะได้ผูกคอตาย
<laughs> ง่ายจัง
ไม่ เต็นคนอื่นอะปกตินะ
เออ
แต่ของแกเนี่ย
อันนี้เต้นพ่ออาทิตย์นะคะทุกคน
นี่
แกจะกดร้องไว้
แล้วก็จะมีไอ้นั่นมาปกบางวันต้นไม้
อืม
แกคนทำไม
โอ้ เอาเวลาฝนตกไงน้ำไม่ไหลไง ฮะ
อ๋อกันไว้ก่อน
น้ำไม่ไหล อะไรวะ เอาสำหรับคลิปนี้ครับคุณทุกท่านที่ชมกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปหานั่งกินข้าวก่อนนะคะทุกคน